เกิดเป็นมึงคือสบายแท้แม่มเนี่ย พัดลมสองโต จะค่อยอยู่ได้โอ้มีความ สบายแท้น้อ กูฮ้อนแม่นกูแบมเอ้ย เบิ่งมันนอน พัดลมสองโตจะค่อยอยู่ได้ เกิดเป็นแมมสบายสบาย ลูกกำพร้า พ่อกะตายแม่กะป๊า <laughs> เอ้ยแต่มันสบายพัดลมสองโตเหมือนเด้อ นั่นนั่น เอ้ยเว้าพื้นเพิ่นลุกขึ้นปั๊บโลดเพิ่น ไปตาสั่งบ่ เออรับเว้าแล้วรับตามุยมุย แมมแมมแมม เย็นบ่ หือ เย็นไหมหลับตาไม่มุยเลยเนอะ พัดลมสองโต้บุญจะคอยอยู่ได้ เอ้ย ความสุขของแบมได้นี่